เป็นตัวเครื่องตัวหนึ่งเลยค่ะ ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะ ชงกาแฟได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Krema Tamper Auto ค่ะ
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมารีวิวนะคะ การใช้งานค่ะของตัวเครื่องนะคะ ต้องบอกว่าเป็นตัวเครื่องตัวหนึ่งเลยค่ะ ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะ ชงกาแฟได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถค่ะปรับในเรื่องของรสชาติกาแฟเนี่ยให้ได้แบบเหมือนเดิมค่ะ เกือบทุกๆ ครั้งนะคะ หรือว่าคล้ายคลึงเดิมค่ะทุกๆ ครั้งค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในรูปแบบแมนนวลหรือว่าเราทำเองเนี่ยค่ะ รสชาติจะแกว่งไปแกว่งมานะคะทำให้เราชงกาแฟเนี่ยค่ะ ได้ไม่ดีเหมือนกับทุกๆ ครั้งนะคะ หรือว่าได้ไม่เหมือนเดิมค่ะในทุกๆ ครั้งค่ะอ่ะเจ้าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ เจ้าสิ่งนี้ค่ะก็คือตัว tamper นั่นเองนะคะนี่เลยเนาะใครยังใช้งานนะคะตัว tamper ค่ะที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่บ้างไหมอ่านะคะ แล้วเจ้าสิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เวลาที่เราชงกาแฟออกมาแต่ละครั้ง หรือเราเปลี่ยนคนชงนะคะ หรือเราชงออกมาแล้วค่ะ ในแต่ละวันเนี่ยมันทำให้รสชาติเนี่ยสเปะสปะไปมาค่ะ กดครั้งแรกก็เป็นแบบนี้ กดครั้งที่สองก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ กดครั้งที่สามค่ะแรงเยอะเกินไปอาจจะเข้มไปค่ะ ติดฝาติดเฟือนนะคะ อาจจะอ่อนไปค่ะ จืดจางลงนะคะ ก็มันเป็นเพราะว่าแรงของเราค่ะ กดในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิม หรือเราจำแรงแทมของตัวเองค่ะ ได้ไม่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะเนาะก็วันนี้ค่ะ บอกลาค่ะบ๊ายบายค่ะ ไม่ใช้แล้วค่ะ พี่เล็กคะเรานี้เราจะใช้เป็นเครื่องอะไรดีคะ
เครื่องแทมป์อัตโนมัติเล
เออนะคะ
ย
ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องแทมอัตโนมัติค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เราค่ะใช้อยู่หน้าร้านนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าราคาไม่แรงด้วย ถูกราคาดี แข็งแรง ทนทานใช้งานง่ายค่ะ จะปรับจะทำให้แรงน้อยลง จะทำให้แรงเยอะขึ้นก็สามารถปรับได้เลย หรือเราจะทำความสะอาดก็ง่ายด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Krema Tamper Auto ค่ะ เป็นเครื่องแทมอัตโนมัติของยี่ห้อ Krema อ่านะคะ เดี๋ยวอันนี้ไปเก็บก่อนไม่ใช้ อ่ะนะคะ ต้องตัวนี้นะคะเดี๋ยวหน่อยค่ะจะมารีวิวการใช้งานนะคะ เป็นเครื่อง tamper ออโต้ ตัวนี้ค่ะ จะรีวิวนะคะในสองรูปแบบค่ะ รูปแบบแรกเลยก็คือ เดี๋ยวเราจะลองค่ะ ปรับนะคะ ตัว tamper เนี่ยให้มีน้ำหนักค่ะที่เบาที่สุด และแก้วที่สองค่ะ ใช้นะคะ tamper ค่ะ ให้มีน้ำหนักที่แรงที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบสองแก้วนี้กันค่ะว่า เวลาที่เราปรับแรงขึ้นแรงลงเนี่ยค่ะ มันมีผลต่อน้ำกาแฟยังไง ทีนี้ตัวนี้เนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะชงกาแฟออกมาแต่ละครั้ง เราสามารถปรับค่ะแรงกิโลนะคะ ให้เหมาะสำหรับกาแฟที่เราใช้ได้นั่นเองค่ะเนาะแล้วก็ให้มัน fix อยู่ค่ะที่ที่แรง tamp ค่ะ เบอร์เดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันก่อนค่ะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้ค่ะ แรงตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ปรับแรงค่ะได้ตั้งแต่ ห้า กิโลถึงถึง สามสิบ กิโลกรัมนะคะ ต้องบอกว่าเป็นแรงที่หนักมากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาบอกนะคะว่าเขาสามารถปรับได้ค่ะตั้งแต่ ห้า กิโลนะคะ จนถึง สามสิบ กิโลเนาะนี่ปรับง่ายๆค่ะ ถ้าเราจะปรับปรับให้ลดลงนะคะ ตัวนี้ก็คือปรับลดลงมาเลย นี่ค่ะ ห้า กิโลค่ะต่ำสุดนะคะ แล้วเราอยากจะปรับค่ะให้สูงสุดเลยค่ะ เราก็แค่แตะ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 ลงไปค่ะ ให้สูงสุดค่ะ นี่ไปไม่ไปแล้วนะคะ สามสิบ กิโลค่ะ เขาสามารถ tamp manual ได้ด้วย หรือเอาออกมาทำความสะอาดได้นะคะอ่าหรือเราอยากจะ tamp ค่ะ ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ หรือเราจะ tamp แค่หนึ่ง สองนะคะ หรือเราจะ tamp แค่ปึ๊บปึ๊บทีเดียวก็ได้ค่ะเนาะเดี๋ยววันนี้เอาแบบ tamp ระดับสามเลยค่ะ ตึ้งตึ้งตึ้งนะคะ แรงเบาสุดไปถึงแรงเยอะสุดอ่านะคะทำสองแก้วค่ะ ให้เราเห็นเลยค่ะว่าเขาเนี่ยเวลาที่เราแบบปรับหาจุดศูนย์กลางของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะใช้ยังไงนะคะ ให้เราไปปรับค่ะ ให้เหมาะสำหรับกาแฟของเรายังไงแบบนี้นะคะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกาแฟกันเลย มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยชงกาแฟก็ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้นะคะเพียงแค่ประมาณสักสามวินาทีค่ะ กดลงไปตึ้งตึ้งตึ้งเอาออกเสร็จเลย ดีกว่าเรา tamp อีก <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะชงเป็นกาแฟสองช็อตแล้วกันค่ะ ชงเป็นกาแฟเย็นนะคะ เดี๋ยวจะชงเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ เราจะได้เห็นสีด้วยที่มันแตกต่างกันนะคะ ว่าเขาแตกต่างกันยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำกาแฟกันค่ะปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบด krema เหมือนกันนะคะ แล้วก็บดได้เร็วมากค่ะ เพราะว่าเฟืองใหญ่ถึง หกสิบสี่ มิลอ่าปึ๊บ อ่ะ ใช้ตัวมาการูนเกียร์ นี่ค่ะ พอเราไม่มี tamper นะคะ เราก็ อันนี้ก็คือหน่อยปรับอยู่ที่ ห้า นะคะ ห้ากิโลค่ะ ห้ากิโล นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเรามาดูนะคะว่าการไหลของน้ำเป็นยังไง ในเมื่อเราแทมเบานะคะ แทมเบาแล้วก็เราแทมไม่แรงมากเนาะ นี่เลย เนี่ยค่ะ สายของน้ำกาแฟก็จะออกแนวใหญ่ๆนิดนึงนะคะ อันนู้นเห็นหรือเปล่าไม่รู้ อ่านะคะ ก็สายกาแฟของน้ำเราจะรู้สึกว่าไหลไวนะเนี่ย นะคะ แล้วก็ทำให้ ไหลของการไหลของน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ control มาแบบเร็วหน่อยนะคะ เฮ้ยแต่กาแฟเราดีอยู่แล้วไง
krema เยอะมาก
<laughs> krema เยอะมาก ใช่
ถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันน้อยน้ำกาแฟก็ไหลเร็วใช่ไหม
ใช่ค่ะ การแบบที่เราแทมหนักค่ะ น้อยนะคะ แล้วเราแทมในรูปแบบที่แบบเหมือนเปรียบเสมือนกับมือเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเรา control ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเนาะบางครั้งเบานะคะ มันก็จะน้ำไหลไวแบบนี้เลย อ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวแก้วต่อไปนะคะ หน่อยก็จะมาแทมนะคะในรูปแบบ สามสิบกิโลเลย เอาแบบหนักสุดๆไปเลยนะคะ ลองดูว่าการไหลของน้ำเป็นยังไง สามสิบ นะคะ แทมสามครั้งเหมือนเดิม อ่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้แบบตัว ด้ามชงนะคะ ลองกาแฟก็เลยก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าหน่อยอาจจะหน่อยแบบหน่อยอาจจะไม่ถนัดนะคะ <laughs> เพราะติดใช้ถ้วยโดสอืม อ่านะคะ แทมไปแล้วค่ะ คือหนักค่อนข้างรู้สึกได้เลยว่าตรงเนี้ยมันบุ่มลงไปค่ะ แล้วก็ก้อนค่อนข้างแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนที่แทมเนี่ยน้ำหนักเขาค่อนข้างแบบลงเยอะหน่อยค่ะ ปึ้งปึ้งปึ้งไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสายอันนี้กัน กดสี่เหมือนเดิม เฮ้ยสายอันนี้เล็กลงนะคะ สายเล็ก สายเล็กกว่านะ เราก็รู้สึกว่า body ค่อนข้างที่จะแน่นกว่าด้วยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกว่าเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งจะถึงสองออนนะคะ เขาก็จะมีความแบบไหลช้านะคะ ใช้ไหลช้ากว่าแก้วแรกเนาะ อืม เนี่ย body ค่อนข้างหนักกว่านะคะ สีค่อนข้างที่จะมาเข้มข้นกว่านะคะ อันนี้แก้วแรกอ่ะเนี่ยค่ะ เปรียบเทียบจากการสกัดนะคะ หน่อยมองว่าอันเนี้ยเราใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานกว่านะคะ อ่า มาค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่าสองแก้วนี้เนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเราทำเป็นอเมริกาโน่ค่ะ เราจะไม่เห็นสีของกาแฟนะคะ แต่หน่อยมองว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ ทั้งแก้วหนึ่งและแก้วสองนะคะ ให้เราได้เห็นสีของกาแฟด้วยนี่ใส่นมปริมาณที่เท่ากัน สกัดกาแฟเท่ากันนะคะ แต่แค่แรงแทมไม่เหมือนกันเฉยๆ มาแก้วแรกก่อนเลยอ่ะนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่ามองในกล้องอ่ะมันจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองด้วยสีตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะ อ่ะแก้วนี้เป็นแก้วแรกนะคะ มีเฉดสีที่ใกล้กันอยู่นะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ากาแฟตัวเดียวกันเนาะ แต่เราก็จะต้องไปชิมในรสชาติกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่หน่อยมองว่าทั้งสองแก้วเนี่ยค่ะ ด้วยความที่ body ของตัวเนี้ยมันมาหนักกว่านะคะ สีของนมตัวนี้ค่อนข้างที่จะมาจืดกว่าหน่อยเนาะ เรามองด้วยสี
คือแก้วที่สองถ้าดูจากสายตาเข้มข้นกว่า
เข้มข้นกว่าใช่ไหมเพราะว่า
สีชัดเลยใช่ดูในกล้องอาจจะไม่เห็นนะอ่า
ใช่ เพราะว่าสายตาของหนูเนี่ยค่ะ มันสู้กับแสงเนาะ
อ่าแต่ถ้าดูอยู่หลังกล้องเนี่ยก็คือแก้ว
<laughs> ต้องให้
ที่สองเนี่ยเข้มกว่าเลย
ต้องให้พี่เล็กดูนะคะ เพราะว่าตัวห่น่อยอ่ะต้องไปยืนอยู่อีกอีกฟากหนึ่งนะคะ
ใช อ่า
แต่ถ้าเกิดว่ามองอย่างเงี้ย หน่อยมองว่าแก้วนี้ก็เข้มกว่าแหละนะคะ อ่ะเนาะทีนี้ค่ะ เปรียบเทียบในเรื่องของรสชาตินะคะ ตัวที่หน่อยชงเนี่ยเป็นกาแฟเบอร์สี่นะคะ ซึ่งเบอร์สี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสกัดน้ำกาแฟไหลไวนะคะ มันจะมีติดเปรี้ยวเยอะกว่านะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ชิมนะ แต่เราจะต้องมาปูก่อนนะคะว่าเอ่อถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบค่ะ แล้วมันแตกต่างกันยังไงคะ น้ำไหลเร็วไหลช้านะคะ ในเมื่อมันเป็นกาแฟตัวเดียวกัน หนึ่งเลยค่ะ body ค่ะ หรือว่าความค้างปากค้างลิ้นเนี่ย มันจะน้อยกว่า สองเลยค่ะ รสชาติของนมกับกาแฟค่ะ ตัวไหนหนักกว่ากันเราต้องแยกให้ออกนะคะ อย่างเช่นนมหนักกว่ากาแฟหรือว่ากาแฟหนักกว่านมนะคะ ตัวนี้ก็คือ body ด้วยเช่นกันนะคะ ข้อที่สามเลยค่ะเอ่อพอในเรื่องของความ กาแฟเบอร์สี่เนี่ยค่ะเขาเป็นคั่วกลางก้นเข้ม ถ้าหากว่ามีการสกัดน้ำกาแฟค่ะที่เร็วมากๆนะคะ มันจะมีความแบบเปรี้ยวหวานแล้วก็เข้มนะคะ มันก็จะเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วค่อยหวานค่ะ แล้วก็เข้มออกมาติดเดียว สกัดเวลาหยุดซะก่อน แต่ถ้าหากว่ากาแฟค่ะเขาสกัดน้ำกาแฟได้ออกมาตามระยะเวลาที่ยาวกว่า เปรี้ยวหวานเข้ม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 แบบนี้ค่ะ รสชาติจะเข้มกว่า เปรี้ยวจะน้อยกว่าอ่าเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่าจริงหรือเปล่า พอด้วยความที่มันเป็นกาแฟนมอ่ะ มันจะเทสยากหน่อยนะคะ แต่หน่อยมองว่า ถ้าอันไหนเข้มกว่านมนะคะ แสดงว่าแก้วนั้นต้องสกัดได้นานกว่า อืมนะคะสองแก้วนี้ค่ะด้วยความที่มันเป็นกาแฟเบอร์สี่เนาะแล้วก็เป็นกาแฟตัวเดียวกันนะคะ ระดับการคั่วเดียวกันค่ะ สิ่งที่แตกต่างเลยค่ะเอ่อสิ่งที่แตกต่างเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะมีรสชาติที่ค่อนข้างออกแนวแบบ มัน mix กับนมแล้วค่ะ มีความแบบเหน็บลิ้นในรูปแบบน้ำลายสอเยอะกว่าค่ะ นั่นก็คืออาจจะมีความเปรี้ยวเยอะกว่า หรือว่า acid เยอะกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเข้มค่ะ หรือว่ากลิ่นนะคะของไอกาแฟค่ะที่มันสกัดนานค่ะบางคนอาจจะเรียกว่า smoke นะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้ติดไหม้นะคะ มันมีความเข้มค่ะ หรือว่าความ burn ค่ะของกาแฟค่ะ ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าค่ะ อย่างเช่นหนักลิ้นมากกว่า หรือว่ากระทบลิ้นแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยตัวนี้เข้มกว่านะคะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ test แล้วค่ะ แล้วรู้สึกว่าระดับความเข้มมันคล้ายกันมากเลยนะคะ หน่อยก็แนะนำว่าลองนะคะ ลองดูค่ะ <laughs> นะคะ อยากจะให้ลองดูค่ะ แล้วก็ test ใหม่นะคะ แล้วก็ลองชิมไปเรื่อยๆค่ะว่าตัวไหนค่ะเอ่อได้อยู่ได้นานกว่ากันนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มกินกาแฟแล้วเรานึกไม่ออกนะคะ ว่าตัวไหนเข้มกว่ากันเนี่ย ทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาทีค่ะ แก้วไหนจืดจางเร็วกว่ากัน แก้วนั้น body น้อยกว่า และมีการชงค่ะ ในรูปแบบที่ไหลเร็วกว่านั่นเองค่ะ นั่นก็คือมีความเจือจางได้รวดเร็วกว่านั่นเองนะคะ พอทิ้งไว้อีก ห้า นาทีเนี่ย แก้วนี้โอ้รู้สึกว่าจืดเร็วมากนะคะ น้ำแข็งละลายเร็วมากนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนน้ำมากขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้ยังมีความเป็นกาแฟอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะที่จะช่วยทำให้เรา test ได้นะคะ ว่ากาแฟแก้วไหนค่ะ สกัดเร็วกับสกัดช้าเนาะโอเคค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครค่ะอยากจะเข้ามา test นะคะ อยากจะเข้ามาดูตัวเครื่องจริงๆนะคะ ว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยใช้งานยังไงนะคะ เป็นอย่างที่หน่อยบอกจริงหรือเปล่า รูปร่างลักษณะนะคะ แข็งแรงทนทานสวยกระทัดรัดแบบไหนนะคะ เข้ามาดูได้เลยค่ะที่โครงการซิตี้ลิงก์พระรามเก้าศรีนครินทร์ค่ะ ก็เข้ามานะคะ แล้วก็ให้หน่อย test การใช้งานให้ดูได้ค่ะ ตัวเครื่องนะคะเขาจะมีสีดำและสีขาวค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่า หน่อยมาป้ายยาทุกคนเลยค่ะ เพราะมันจะช่วยในเรื่องของการทำงานเนาะ ยิ่งเรามีลูกน้องเยอะนะคะ ยิ่งเราจ้างนะคะ คนอื่นค่ะชงแทนเรา หรือถ้าเกิดว่าเราค่ะอยู่ในร้านเดียวกันเนี่ย เหมือนพี่เล็กนะคะ เหมือนพี่ดิด แล้วก็ตัวหน่อยเองเนี่ยค่ะ อยู่ในร้านเดียวกันนะคะ เราชงสามคนเราจะชงยังไงให้เหมือนกันนะคะ ชงออกมาแล้วค่ะ ลูกค้าต้องไม่ติเราว่า เอ๊ะ คนไหนชงเข้ม คนไหนชงแบบจืดจาง คนไหนชงแบบไม่อร่อยนะคะ ก็ตัดปัญหาทิ้งไปค่ะ ให้เครื่อง tamper ออโต้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ช่วยนะคะ ในการชงกาแฟของร้านคุณค่ะ ให้อร่อยมากยิ่งขึ้น และให้เสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะแล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์นะคะ คนงบน้อยค่ะ เพราะราคาไม่แรงเลยนะคะ ราคาถูกมากนะคะ พี่เล็กถูกไหม
ถูก
ถูกค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ที่เราขาย tamper ออโต้นะคะ ราคาที่หมื่นบวกบวกนะคะ เกือบหลัก สองหมื่น บวกค่ะนะคะ แต่ตัวนี้ราคาไม่ถึงหมื่นค่ะ ไม่ถึง สิบเค นะคะ ดีค่ะ <laughs> อยากจะให้ทุกคนได้ลองนะคะ อยากให้ทุกคนได้ใช้ค่ะเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรค่ะ หรือว่าสงสัยข้อไหนนะคะ อยากให้หน่อยมารีวิวนะคะ เครื่องตัวนี้ค่ะ เพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะมารีวิวเพิ่มเติมให้และชงเมนูอื่นๆให้กินอีกนะคะเนาะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูสินค้าในตะกร้าได้ด้วยนะคะอ่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ